เข้าใจก่อนว่าการปฏิบัติคือยังไง การปฏิบัติคือยังไง แล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ท่านเห็นเนี่ย ท่านเห็นเรื่องอะไรทีเนี้ย เราก็ต้องมาค่อยๆทำความเข้าใจก่อนในเบื้องต้น ทีเนี้ย ทุกคนทุกท่านเนี่ยไม่พ้นถึงเรื่องความทุกข์ นั่นแหละ คือต้องทุกข์ ทุกข์มากๆนี่แหละ เราเลยถึง ได้เลือกเส้นทางหรือว่าทางเลือกนั้นคือ การเลือกออกจากความทุกข์ เพราะว่าความทุกข์นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ว่า คนเราทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใคร <laughs> อยากทุกข์หรอกใช่ไหมล่ะ มันก็ <laughs> แต่อยากมีความสุขอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกข์ใหม่ <laughs> มันก็เป็นวนๆอย่างนั้นนะ มันก็ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะความหมาย ไม่อยากทุกข์แต่อยากมีความสุข พอความสุขนั้นคลายจางไปทุกข์ใหม่ เอ้า ไม่อยากทุกข์ แต่ขอเรียกมีความสุข นี่แหละมันก็เป็นของคู่ เมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์นั่นแหละ เมื่อมีเกิดต้องมีดับอย่างเงี้ยแหละ เป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะ โลกกับธรรมเป็นของคู่กัน ทีเนี้ย พูดถึงเรื่องการที่เราจะออก จากเรื่องราวเหล่านี้แหละ ออกจากเรื่องราวเหล่านี้คือออกจากความทุกข์ เราเลยเลือกทางเลือกคือว่าการ เลือกที่จะพ้นจากความทุกข์ เพราะเรารู้สึกว่า ทุกอย่างก็เป็นเรื่อง เท่านี้แหละที่เวียนวนซ้ำๆย้ำๆ เดี๋ยว เรื่องนี้มา เรื่องที่มานี้มีความจางคลายไป เรื่องใหม่ก็มา แล้วเราก็ไปตามกับเรื่องราวใหม่ เรื่องราวใหม่นั้นจางคลายไป มันก็มีเรื่องราวใหม่ๆมาอยู่เสมอ เป็นเส้นทางที่แตกแขนงออกไป สิ่งที่เราได้เลือก แต่การเลือกของเรานั่นน่ะ มันเป็นการเลือกที่ว่า ไม่มีวันจบ เพราะว่า ความเป็นเราเนี่ย หรือจิตเราเนี่ย เขาจะไปเสพเรื่องราวหรือว่าอารมณ์ทุกอย่าง ไม่มีวันจบ เดี๋ยวสิ่งนี้เกิด พอสิ่งนี้ดับคลายจางไป มีสิ่งนี้ใหม่มาแทนที่ย้ำๆ เราเลยเขาเรียกว่าเราเลยแต่ไหลไปตามเรื่องราว หรือว่าไหลไปตามความคิด หรือว่า ไหลไปกับสังขาร นั่นแหละ คือเราไม่รู้ตัวนะว่าเรากำลังไหลอยู่เนี่ย เราโอ้ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วเนี่ยว่าเราไหลเรารู้อยู่ มันรู้ก็รู้ แต่ว่ามันรู้เพื่อที่จะมาเห็นด้วยอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เป็นเรื่องของความละเอียดเงี้ย เราไม่ได้ก้าวล่วงท่านหรือว่า ว่ายังไง ถ้าท่านรู้แล้วท่านก็ต้อง รู้ด้วยตัวท่านว่าท่านมีความพัฒนาภายในไปเป็นอย่างไร ทีนี้ พูดถึง เราต้องเข้าใจใช่ไหมล่ะว่า จริงๆแล้วการปฏิบัติคือยังไง ถ้าพูดแบบตรงๆอ่ะจริงๆการปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับท่าทางหรอก ไม่ได้เกี่ยวกับท่าทางไม่ว่าเราจะนั่งจะเดินทำท่าทางรูปแบบไหนแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้ก้าวล่วงนะเราไม่ได้ลบหลู่เราพูดด้วยความพุ่งตรงลงไปเลย คือการปฏิบัติที่ผมพูดหมายถึงว่าการปฏิบัติที่นี่คือปฏิบัติข้างใน ทุกอิริยาบถเลยหรือว่าปฏิบัติที่จิตนั่นแหละทุกอย่างเกิดที่ไหนล่ะ เกิดที่ไหนก็เกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นแหละ ความหมายโอเคเกิดจากจิตว่ากันว่างั้นก็ได้สั้นง่ายๆเนาะ เกิดจากจิตนั่นแหละเขาเกิดจากความที่เขาไม่ได้มีได้เป็นอะไรนะทุกอย่างเนี่ย หรือว่าเป็นเรื่องของภายในล้วนๆ ทีเนี้ย ถ้าในเมื่อเรื่องราวทั้งหมดในธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยเราห้ามธรรมชาติไม่ได้นะ เหมือนแสงแดดเนี่ยเขา เมื่อเขาสว่างขึ้นเขาก็ต้องมีการหมุนวนไป มีการเคลื่อนของดวงอาทิตย์ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ เขาก็ต้อง ผ่านการเขาก็ต้อง มืด ความหมาย คือเมื่อมีสว่างก็ต้องมีมืด เมื่อมีเกิดก็ย่อมมีดับคือทุกอย่างเขามีความแปรเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอย่างเงี้ย ทีนี้ความหมายคือยังไงล่ะ ก็ให้เราสังเกตธรรมชาติของภายใน ธรรมชาติของภายในของเราเนี่ยแหละว่าเขามีการทำงานยังไง <coughs> ความหมายคือว่า เป็นธรรมชาติของจิตว่าจิตเขาเนี่ยเขามีการทำงานยังไง ทีเนี้ย โดยธรรมชาติเนี่ย สำหรับท่านที่แบบไม่เคยได้มาฝึกปฏิบัติหรือภาวนาในเบื้องต้นเนี่ย มักจะไหล คือธรรมชาติเขาจะ ออกอยู่ตลอดเนาะ คือเอาง่ายๆคือว่าส่งออกนอกก็ได้ ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่เคยได้มาอยู่เฉยๆได้เห็นธรรมชาติที่เขาเป็นเลย ความคิดมันแล่นมาเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวเกิดเป็นเรื่องราวเป็นเวทนาเป็นอารมณ์ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสงบไม่สงบเดี๋ยวว่างไม่ว่างทุกอารมณ์ทุกอาการทุกอย่าง เราก็ไปถือครอง ด้วยความที่ว่าไม่รู้สึกตัว รู้บ้างไม่รู้บ้าง อยู่อย่างนั้น เป็นธรรมชาติที่ว่า คือถ้าเราไม่ได้เคยฝึกจิตมาก่อนหรือปฏิบัตินั่นแหละ เราจะมีความไหล ไปกับความปรุงแต่งทั้งหมด ทีเนี้ยการปฏิบัติคือหลักๆแบบเข้าใจง่ายๆนะคือเป็นการที่เราพาจิตเราเนี่ยแหละมาเรียนรู้กับสภาวะหรือว่าสภาวะธรรมชาติของจิต คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ใช่จิตยังไงนะนี่แหละให้เรา มาสังเกตอยู่ภายในทำแบบสบายๆทำแบบธรรมชาติเห็นธรรมชาติ ปราศจาก การที่ว่า ไปพยายามต้องการผลหรือว่าอะไร เห็นไป เห็นอาการที่เขาเป็น อาการคิดที่เขาคิดเขาคือธรรมชาติสำคัญนี่แหละในเรื่องรายละเอียดเนี่ยเราอย่าไปห้ามเขาคิดนะ เราอย่าไปฮู้วันนี้ทำไมเราทุกข์มากเลยเนี่ยเราคิด เยอะจังนี่แหละเราคิดอยู่อย่างเงี้ยเราก็ให้รู้ด้วยนะ ให้เรามาตระหนักอยู่ภายในเห็นไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ย ให้เราสอนจิตเราให้ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เรายังไง มันไม่ใช่จิตยังไงล่ะไอ้ความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เราคิดได้ยังไงเขาเป็นเพียงมายาของจิตคือยังไงล่ะ นี่แหละทีเนี้ย ถ้าเราไม่พัฒนาสติเราเนี่ยเราจะไม่เห็น นี่แหละเรามาตระหนักไปเรื่อย อิริยาบถน้อยใหญ่เงี้ยให้เราก็มาสังเกตเรื่อยๆโอ้ความคิด มันคิดอยู่ตลอดเวลาเลยเดี๋ยวก็ปรุงเรื่องราวจากสัญญาความทรงจำอยู่เดี๋ยวเกิดอารมณ์นั่งอยู่ก็ทุกข์ได้นั่งอยู่ก็มีอารมณ์ ได้เอาง่ายๆอย่างนี้เนาะ มันก็เป็นธรรมชาติที่เขาเป็นไปสำคัญคือว่าเราปล่อยให้เขาเป็นไปเลยเราก็ดู ธรรมชาติที่เขาเป็น คือเมื่อเราเริ่มอยู่กับตัวเองมากๆขึ้นเนี่ยเหมือนข้างต้นนะคือเรามัวแต่ออกไปข้างนอกใช่ไหมล่ะเราไม่เคยได้มาเรียนรู้อยู่เฉยๆอ่ะอยู่กับธรรมชาติในปัจจุบันขณะนี้เลยณขณะนี้ ละในขณะเนี้ย เขาเกิดขึ้นก็รับรู้รับทราบ แล้วก็ดู จะมีธรรมชาติหนึ่งที่เขา รู้ถึงสภาวะธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นอาการคิดหรือว่าการรู้อย่างเงี้ย เขาเป็นเพียงธรรมชาติทั้งสิ้น จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีใครคิดหรือใครรู้หรอก เขา <laughs> คือ เอ้าจะบอกว่า เรื่องเรารู้อยู่เนี่ยเราคิดอยู่เนี่ยจะไม่ให้เราคิดได้ยังไงล่ะก็ท่านก็ลองสังเกตดูสิความหมายเนี่ยเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าพัฒนาจิตเราตระหนักไปเรื่อยๆแหละ เป็นการนี่แหละพัฒนาให้เกิดกำลังสติในการเห็น ขันธ์ห้านี่แหละหรือว่ารูปนามกายใจนี่แหละให้รับทราบว่าเนี่ยแหละเขาทำงานยังไง ธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะเป็นไปยังไงเราปล่อยให้เขา สำคัญคือว่าถ้าเรายังมีอารมณ์ที่ยังทุกข์มากอยู่หรือว่าสุขก็แล้วแต่ทุกอารมณ์ทุกอาการนี้เนาะความสงบเรามีการเข้าไปถือครองไหมพอเวลาอารมณ์มันทุกข์มากอย่างเงี้ยเรายังมีความค้างความข้องความคาที่มันยัง หึงหึงอยู่ข้างในไหมวะอย่างเงี้ย มันมีการไปคลองเรื่องราวไหมอาศัยอยู่มากไหมอย่างเงี้ยนะ มาสำรวจอยู่ภายในจิตเราดูอย่างเงี้ยคือดูอยู่ภายในอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มาเห็นนั่นแหละมาเห็นไปเรื่อยๆเห็นตามธรรมชาติที่เขาเป็นไป เราจะเริ่มจิตเราจะเริ่มเกิดความเข้าใจว่าเอ้า ธรรมชาติของ ขันธ์ห้าหรือว่า รูปนามหรือว่านามธรรมทั้งหมดเนี่ย เขาเป็นเพียงธรรมชาติที่เขาเป็นไปตามเหตุปัจจัยไปตามธรรมดาเป็นธรรมชาตินะ แล้วมีธรรมชาติหนึ่งแหละหรือเราจะให้ภาษาว่าเป็นธรรมชาติที่ว่าความไม่มีก็ได้ คือเขาเป็นความที่ว่าไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเขาเป็นความที่เป็นธรรมชาติ <laughs> คือเป็นความ ที่ บริสุทธิ์อยู่แล้วก็ได้เนาะบริสุทธิ์ที่ใช้ความหมายคำนี้คือ จริงๆไม่มีภาษาหรอกแต่ว่าที่ใช้คำว่าบริสุทธิ์เพราะว่าเขาบริสุทธิ์เขาไม่มีอ่ะความหมายเนาะ หรือว่าใช้ความหมายคือว่าเป็นจิตเดิมแท้ก็ได้อย่างเงี้ยเนาะเป็นธรรมชาติที่เขา ไม่มี คำพูด เป็นธรรมชาติรู้ที่เขา รู้ธรรมดานิ่งๆอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ย แหละมารู้ธรรมชาติทั้งหมดนี้อยู่อย่างเงี้ยเนาะ ให้เราเมื่อเรามาอยู่กับธรรมชาติสบายๆได้เนี่ย แต่ว่าสำคัญนี่แหละให้เรา สำรวจตัวเองว่าเราอย่าไปอยากนะอย่ามีความอยากอย่างงู้นหรือว่าไม่อยากอย่างนี้นะอะไรเกิดความคิดหมดเราสังเกต เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้พยายามเห็นตรงไปเรื่อยๆได้ธรรมดาเมื่อในขณะที่ว่าเราเห็นไปบ่อยๆซ้ำๆเนี่ย มันจิตเขาเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจว่าเอ้า โอ้ความทุกข์เนี่ยทำไมเราทุกข์เพราะว่าอะไรเขาเกิดความรู้ว่า เขาทุกข์เพราะว่า เขาไหลไปกับความคิดเขา เลยไหลจมอยู่กับอารมณ์ อะไรก็ได้เช่นมีความสุข เงี้ย ให้เรามาสังเกตอุ้ยทำไมอารมณ์เรา มันรู้สึกมันเกิดก็แค่รู้ ไม่ว่าอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆในการเกิดของทุกอารมณ์มันไม่เคยมีเรา คือเขาคือธรรมชาติที่เขาเป็นไปอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทุกข์อารมณ์สุขอารมณ์มีความสงบมากๆก็แล้วแต่เนี่ย คือในการเกิดของทุกอารมณ์เนี่ยมันไม่เคยมีเรา เพราะ ถ้าจะพูดได้ว่า เราไม่เคยมีอารมณ์อะเนาะ เราไม่เคยมีตั้งแต่ต้นเนี่ยความหมายเนาะนั่นแหละคือให้เรามาเรียนรู้ถึงธรรมชาติที่เขาเป็นไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยความหมาย ทีนี้ ผมก็พูดมาถึงเรื่องอะไรเนี่ย ก็ ไปตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเนาะ ก็นี่แหละในการที่เราปฏิบัติแก่นในความหมายคือว่าก็ให้เราเนี่ยแหละปฏิบัติอยู่ภายใน คือเราจะปฏิบัติในรูปแบบหรือนอกรูปแบบทุกอย่างต้องอาศัยนะ แต่ว่าความหมายคือว่าให้เราเห็นการทำงานของจิตหรือว่าสังขารหรือความคิดปรุงแต่ง ให้เราเฝ้าสังเกต เมื่ออะไรปรากฏให้เราก็แค่รู้นั่นแหละ รู้จบรู้เนี่ยความหมายเนี่ยรู้แล้วก็รู้ต่อไป รู้ไปเรื่อยๆเนี่ยอะไรเกิดก็รู้ เรายังมีความทุกข์ความสุขความเพลิดเพลินความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส อะไรให้เราได้รับรู้รับทราบอยู่ภายในบ้างเนี่ยให้เราก็มาสังเกตอยู่ภายใน เห็นแบบ เห็นโดยที่ไม่ได้บอกว่าเห็นอย่างเงี้ยเห็นไปเรื่อยๆรู้แล้วรู้จบรู้อะไรเกิดก็รู้เขาทำยังไงเขาทำงานยังไงก็รู้เงี้ย นี่แหละคือการที่เราภาวนาทุกอิริยาบถ เมื่อเราเขาเรียกว่าเหมือนจิตเราเนี่ยแหละเขาเกิดความเข้าใจไปตามลำดับเนี่ยเขาจะเริ่มมีกำลัง เขาจะเริ่มเกิดการ เหมือนกับเหมือนแยกออกมาเห็นว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เราคิดยังไงนะทีนี้มันคือการเห็นอยู่ภายในแล้วหรือว่าการตระหนักรู้อยู่ภายในอย่างเงี้ย คือรู้เนี่ยพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เนี่ยไม่เกินจริงเลยนะแค่รู้นี่แหละสำคัญคือรู้ก็จบนะจบที่รู้อย่างเงี้ยรู้จบรู้อย่างเงี้ยนะความหมาย นี่แหละ อารมณ์เกิดอารมณ์มันก็เป็นเพียงอารมณ์ที่เขาเกิดขึ้นในการเกิดของอารมณ์ไม่มีเราสัญญาเขามีเหตุปัจจัยในการทำงานของสัญญาเหมือนเราบอกว่ากลับบ้านมโนภาพการปรุงแต่งสัญญาของท่านก็จะสร้างละบ้านท่านเงี้ย เนาะสังขารคือความคิดปรุงแต่งอย่างเงี้ย วิญญาณในการรู้วิญญาณขันธ์เงี้ยแหละความหมายเนี่ยให้เรามารู้การทำงานสังขารร่างกาย สังขารมีอยู่แต่ในสังขารเนี่ยไม่มีเรา ให้เราไปเห็นได้ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเป็นเราที่แท้จริงเนี่ยไม่เคยมี เหมือนผมเนี่ยให้เราสังเกตเสียว่าเราตัดเนี่ยผู้ชายเนาะก็ตัดผมบ่อย เมื่อมันยาวมาเนี่ย มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนไหม ถึงเราจะไม่ตัดมันก็ต้องร่วง ไม่หมดมันก็ต้องหมดสักวัน ถึงไม่หมดมันก็ต้องถอนความเป็นเราความเป็นที่เราคิดว่าความเป็นเราที่แท้จริงเนี่ยคือมันไม่ใช่ของของเราอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเล็บเนี่ยที่ท่านตัดเนี่ยท่านเคยเห็นไหมว่า มันยาวเนี่ยแหละ มันสามารถจะอยู่ได้ยาวนานแค่ไหนไหม คือเอาง่ายๆคือมันทุกข์ไงความหมายอ่ะ ถ้าเราอย่างฟันอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้แปรงอ่ะ2 วันอย่างเงี้ย โอ้ยพ่นใส่เพื่อนทีอุ้ยเหม็นจะบ้าแล้วใช่ไหมล่ะเหมือนเล็บเนี่ยไม่ตัดสัก2 เดือนดูสิจะเป็นยังไงเนี่ยลองดูว่า สังขารเนี่ยมันมีแต่ทุกข์ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเหมือนน้ำเนี่ยไม่ได้อาบลองดูสิหน้าหนาวอย่างเงี้ยก็ยังพอได้ใช่ไหมล่ะ ลองไปหน้าร้อนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อาบน้ำสัก3 วันอย่างเงี้ยดูสิ ดูอารมณ์ที่เขาเป็นเนี่ยแหละความที่เราวาดฝันไว้ที่เราคิดไว้เนี่ยแหละให้เราดูพิจารณาดูว่า สังขารเนี่ยมันมีความเพลิดเพลินน่าพอใจน่ายินดีในตรงไหนบ้าง คือที่เราทุกข์เพราะว่าเราไม่เห็นทุกข์ ถ้าเราเห็นทุกข์เนี่ยเราจะไม่ทุกข์เพราะเราได้เห็น สัจจะคือความจริงแล้วว่านี่แหละมันมีแต่ทุกข์นั่นแหละที่เป็นไปอยู่อย่างนั้น เราเลยได้ทวนกลับมาเห็นที่เหตุเหตุคืออะไรล่ะ เหตุที่แท้จริงก็คือการเกิดนี่แหละ ก็เลยได้มีเรื่องราวทั้งหมดไงเพราะความไม่รู้หรือวิชาอย่างเงี้ยเนาะ นี่แหละที่นี้เราต้อง มาเจริญคือมรรค คือหนทางในการปฏิบัติมีความเห็นที่ถูกต้องเห็นว่ารูปนามเนี่ยไม่ใช่เรานะไม่ใช่ของของเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นยังไงคือการเห็นอยู่ภายในเนี่ยเห็นลงไปที่จิต เนาะเห็นการทำงานทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าเป็นเรื่องของรายละเอียดทีเนี้ยท่านต้องมาเดินคือมาเห็นเอง เมื่อตื่นรู้การตื่นเนี่ยคือเราตื่นจากการที่เราไหลไปกับเรื่องราวของขันธ์ห้าทั้งหมด คือเราไม่ได้ตามเขาไง คือเราเริ่มตื่นมาตั้งมั่น นี่แหละจนมีกำลังของสติ ทีเนี้ยความตั้งมั่นเนี่ย ความตั้งมั่นคือ เมื่อจิตเขาเริ่มตื่นเนาะจะมีความตั้งมั่นคือเขาจะไม่ไหลไปกับความคิดเขาจะไม่เชื่อ เขาจะเริ่มไม่เชื่อแม้กระทั่งตัวเองนะความหมายเนี่ย เขาจะเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ความที่มันคอยปั่นป่วนเราเนี่ยมันคือความคิด เดี๋ยวไปฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายไปบวกไปลบไปหน้าไปหลังเขาไม่เคยได้เที่ยงตรงแม่นยำอยู่ตรงกลางเงี้ย มันก็เลยเกิดเรื่องราวเพราะว่าเราไหลไปกับสังขารทั้งหมดเราไม่ได้เห็นกระบวนการของความเป็นไปของเขาอย่างนั้นน่ะ อย่างเงี้ย ให้เรามาสังเกต นี่แหละ การตื่นเนี่ยคือเมื่อเราเริ่มมีกำลังของสติใช่ไหมล่ะจิตเราจะเริ่มมีความตั้งมั่นนี่คือธรรมชาตินะเมื่อมีเหตุสติผลคือมีสมาธิเข้าเป็นธรรมชาติเลยเมื่อเราเริ่มปักหลักเหมือนสร้างบ้านเนี่ยถ้าเราปักเสาเข็มได้เนี่ย เริ่มสนุกแล้วทีเนี้ยเขาจะเริ่มปั่นไปอยู่นั่นเลยเขาจะเริ่ม จะกัดไม่ปล่อยเหมือนเราเข้าสังเวียนเนาะจะต่อย จะคือจะน็อกอย่างเดียวอะความหมายอะ ไม่ช้าก็เร็วอะแบบบางทีก็โดนสวนมาก็หลบได้บางทีก็โดนต่อยบ้างแต่ก็รู้อยู่ไงใช่ไหมล่ะมันคือธรรมชาติทั้งหมดคือเราอยู่ด้วยความเป็นธรรมชาติเข้าใจในความเป็นธรรมชาติของความเป็นไปอยู่อย่างนั้น นี่แหละถ้าเรา รู้ ความเป็นธรรมชาติจากตัวเราเนี่ยเราจะเริ่มเกิดความเข้าใจ เราจะเริ่มเห็นตามสัจจะคือความจริง เราจะเริ่มรู้ว่าการไม่มีเราคือยังไง ใครๆก็พูดได้ใครจะว่ายังไงก็เรื่องของท่าน เราไม่ได้มี เหตุที่ว่าจะไปตัดสินหรือว่าใครเรามีความเข้าใจในความเป็นท่าน แต่ในความเป็น ที่ผมได้ทำมันก็คือธรรมชาติของผมใช่ไหมล่ะความหมายนี่แหละ บางคนมีแต่ความเห็นมีแต่ความปรุงแต่งก้าวก่ายกัน ก็เป็นธรรมชาติของเขาอ่ะก็เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็ไม่ได้ไป เป็นอะไรอยู่อย่างนั้นตามที่เขาว่าเราเป็นอะไรแล้วก็รู้อยู่กับเราอยู่งั้นน่ะ นี่แหละคือ ขอพูดเรื่องจิตที่ตั้งมั่นไปเรื่อยเลย ก็นี่แหละเมื่อเรามีกำลังของสติใช่ไหมล่ะก็จะเริ่มมีกำลังของความตั้งมั่น คือเมื่อความคิดเกิดอารมณ์เกิด มันจะเข้ามาทำลายเราไม่ได้ละ มันจะทำได้น้อยลงตามลำดับ คืออารมณ์มีอยู่แต่ในการเป็นไปของอารมณ์เนี่ยมันจะค่อยๆเบาบางลงหรือว่าจางคายลงด้วยกำลังของสติ ความตั้งมั่น จนนี่แหละ จนอารมณ์ทุกเรื่องราวที่มันค้างยังค้างที่เรามาสังเกตหรือว่าเห็นอยู่ภายในเนี่ยเขาจะเริ่มเบาบางลงจนมันจางคายจน นี่คือการตื่นจริงนะแล้วตื่นนี่คือตื่นจริงๆด้วยการตื่นเนี่ยเขาจะไม่กลับไปหลับไหลละ เหมือนกับเราเนี่ยได้ตื่นมาจากฝันน่ะเราเห็นว่าเนี่ยความฝันเนี่ยมันเป็นเพียงมายา มันเป็นเพียงเรื่องราวที่ไม่เคยมีอยู่จริงเรากำลังหลงไปกับสังขารหรือความคิดหรือกับอารมณ์หรือความพอใจความปรุงแต่งทั้งหมด นี่แหละเขาเริ่มจะวางมันการวางนี่แหละคือการที่เราเริ่มรู้ว่า สังขารหรือสภาวะธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงมายาเขาจะเริ่มปล่อยโดยที่ว่าไม่ได้มีใครไปปล่อยเขาจะเริ่มวางลง จนถึงที่สุดก็คือว่า เป็นลำดับในการเดินคือจนเป็นออโต้ว่าได้นะ แล้วจนถึงขั้นที่ว่าจิตเขายอมรับเลยแหละ ก็คืออิสระขาดออกจากกัน ความหมายนะเนาะ นี่แหละคือการ ที่เรามาตื่นรู้อยู่ภายในนี่แหละพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เนี่ย คือ โอ้เป็นคำที่สั้นเราได้ใจความมากนะ รู้ไง รู้ แต่ให้จบให้รู้นะ ส่วนใหญ่เราชอบไปเลยไงคือการปรุงแต่งไง นี่แหละก็ จริงๆจะพูดถึงเรื่องแก่นเนาะในการที่เริ่มปฏิบัติเข้าใจเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างก็นี่แหละ หลักๆก็นี่แหละให้เราคือปฏิบัติทุกขณะจิตในรูปแบบยิ่งดีมากเลย นอกรูปแบบก็ต้องสำคัญด้วยคือทุก รูปแบบแหละในความหมายเนาะ ให้เรามาเฝ้าสังเกตการทำงาน ถ้าในเมื่อเราคือธรรมชาติใช่ไหมล่ะเราจะเอาเราไปตามหาธรรมชาติได้ไหมล่ะไม่ได้ความหมาย คือให้เรารู้ธรรมชาติในขณะในความเป็นจริงที่ปรากฏทุกขณะขณะขณะนี่คือการรู้ธรรมชาติลงตรงๆที่จิต นี่แหละการปฏิบัติเลยไม่เกี่ยวกับท่าทางแต่ว่าการที่เราอาศัยท่าทางเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ได้มีฐานนี่แหละเพราะแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย มีว่ายังไงมีความไม่เหมือนกันก็ว่าได้เนาะต้องอาศัยทุกรูปแบบไปแหละความหมายนี่แหละเลยเป็นกลอุบายที่ว่าให้ไม่เห็นนี่แหละเห็นอยู่ภายใน ถ้าเราไม่เห็นที่เกิดเหตุนี่แหละเราจะไปเห็นที่ปลายสุดท้ายก็ต้องย่นเข้ามาเพราะว่าเกิดที่นี่เนาะ ทีนี้แหละก็ การปฏิบัติก็เราอย่ามีความอยาก หรือว่าไม่อยากอะไรทำแบบสบายๆ แต่สำคัญนี่แหละให้เรามีความปรารถนาจริงๆซะก่อนแล้วก็เลือกทางเลือกนั้นคือการออกจากความทุกข์ เท่านั้นแหละ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเพื่ออยากได้อะไรไม่ใช่เรื่องนั้นนะ ปฏิบัติเพื่อไม่มีอะไรเพื่อทิ้งเพื่อปล่อยทั้งหมด เนาะ ก็วันนี้ก็